เสียภาษี
ใช
ไม่ก็มาการคอร์รัปชันไม่มี
่ ครับ ครับผมครับผม
กับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะ
กันนะครับต่อต้านครับหลายคนโกงชาติบ้านเมืองอันออกไปจากบ้านเมืองของเราอย่ามาเล่นการเมือง
ครับพี่น้องครับ ไม่ใช่เป็นตัวแทนไม่ได้เป็น ไม่ต้องเป็น
ก็เชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ ท่านนะว่างเสร็จแล้วนะครับก็เชิญมาประจำบนเก้าอี้เลยนะผู้ที่มีความคิด ไม่เห็นด้วยกับการบริหารงานของรัฐบาลนะครับ
เคยคิดที่จะรู้สึกว่าท้อไปก็หลายครั้งนะฮะกับถ้าผมพูดกันตรงๆแบบหนักๆเลยผมจะพูดว่าชาตินะฮะโดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมย้ำอยู่เสมอว่า
ครับผม
องค์เดชานุภาพองค์มหากษัตริย์ซึ่งมีบุญคุณต่อแผ่นดินมาก
ครับ
มากมายฮะ ผมนี่มาตลอดทำโดยที่ไม่เคยแยกเลยฮะว่า
ใช่
อันนี้สีไหนอันนี้สีไหนอันนี้ใคร
ข้าวก็กินน้ำก็กิน
ใช่ ไม่
ใช่ไหม
ต้องพูดได้เลยว่าไม่สำนึกในบุญคุณในแผ่น
ประจบสพลละมั้ง
อ๋อก็เลยต้องรีบเขียน
ใช่ไหมเสนอหน้า ใช่ครับคำว่าแต่ภาษาอังกฤษคำนั้นเนี่ย
นะฮะ
นะครับไม่แน่นะครับในอนาคตเนี่ยตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป พ่อแม่พี่น้องที่อยู่พื้น
ทุกเดือนไม่ใช่ฮะเพราะเงินเหล่านี้มันเป็นเงินอนาคตอนาคตที่คิดว่าเราจะต้องเอาไว้พัฒนาชาติเอาไว้พัฒนาบ้านเมืองนะฮะอย่างการที่จะแก้รัฐธรรมนูญเขาก็มีความคิดอยู่นะฮะมีมาตราหนึ่งเกี่ยวกับสวนะฮะนี้อาจจะเป็น
คนชั่วศูนย์ตกนรกหมกไหมแล้วนะครับก็ถอยออกมานะครับ
บทอวยพรนะบทอวยพรที่จะกล่าวพร้อมๆกันครับ
นะครับเดี๋ยว นะครับ อย่าเพิ่งกลับนะครับอย่าเพิ่งกลับ
เดี๋ยวอวยพรพร้อมๆกันครับ
เราเคยเห็นเปลวไฟตอนที่เผาเมืองเผาศาลากลาง
อวยพรในวันคล้ายวันเกิด
ครบรอบของนักโทษหนีน้ำมันพร้อม
พร้อมไหมครับ
น้ำมันพร้อมครับน้ำมันพร้อม ไฟแช็กไม่มี
เอาร้องเพลงพร้อมกันนะครับ มาจะเกิด
หมาจะเกิด
จริงมาเกิดเอ้ามาจะเกิดจริงมาเกิดมาจะเกิดจริงมาเกิดมาจะเกิดจริง
เอาไปโยนใส่เลยครับ
ไม่ให้แล้วฮะอนาถา
อ๋อพอแล้วเหรอ อ๋อไม่
อนาถาคนอย่างนี้ไม่เอา
พอแล้วครับหน้าท่านนะครับถ้ามานะครับถ้าไม่มีก็แล้วไปนะครับวันนี้ท่าน จุดจากภูเก็ตและหลายที่นะครับก็ เผาหุ่นจำลองนะครับเผาโลงจำลองบนกองทราย
ใช่ฮะ ใช่ใช่ นะฮะ
นะครับอันนี้คือพวกที่เราความร่วมมือคนที่นั่งบนเก้าอี้นะครับก็เดินออกไปก็ยกเก้าอี้ไปวางตรงนู้น
ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเราของสสหรือกับจำนวนคนซึ่งไม่กี่คนแต่ของแพงเนี่ย มันทั่วประเทศนะฮะ แต่ผมก็เคยโพสต์ไปนะ